วันวาเลนไทน์มาถึงทีไร ฉันละเบื่อพวกที่มีคู่กันจริงๆ หลายคนอาจตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์ ยกเว้นฉัน ฉันมองว่ามันวุ่นวาย เสียตังค์ และไม่ได้ประโยชน์ พาไปซื้อข้าวยังมีประโยชน์กว่าพวก ซื้อดอกไม้ ซื้อสติกเกอร์ หรือถ้อยคำหวานๆเสียอีก แล้วนายนี่ก็ให้ดอกกุหลาบฉันทุกปี ถึงนายนี่จะหล่อที่สุดในโรงเรียน มีสาวๆคอยกรี๊ดตลอดเวลา ฉันก็ไม่ชอบนายนี่หรอกนะ ทำไมเด็กเนิร์ดอย่างนายนี่ ต้องมาชอบฉันด้วย คนอื่นก็มีตั้งเยอะแยะ ฉันบอกทุกปีแล้วนี่ ว่าฉันไม่เอา นายจะเอาไปให้ใครก็เรื่องของนาย ฉันไม่ต้องการมันหรอกนะ
แต่ฉันอยากให้เธอแค่คนเดียวนะ
แต่ฉันไม่อยากได้ดอกไม้ของนายไง ถ้าไม่เอาไปให้คนอื่นก็ทิ้งไปซะ สาวๆต่างอิจฉาฉัน แต่ฉันไม่สนใจหรอกนะ
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
การบ้านของเธอผิดหมดเลย ให้ฉันสอนนะ
นายรู้ได้ยังไงว่ามันผิดอ่ะ แอบดูฉันทำการบ้านนะสิ ไม่ต้องสอนฉัน ฉันทำเองได้
เธอจะคิดแบบนั้นก็ตามใจเธอเลย แต่ตรงนี้มันต้องเป็น อี เค ไม่ใช่ อี พี นะ แล้วก็ต้องใส่หนึ่งส่วนสองลงไปด้วย ฉะนั้น เธอทำผิดตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วมันทำยังไงล่ะ ฉันทำไม่เป็น
แค่เพียงเธอยิ้มก็ทำให้โลกนี้สดใสขึ้นมาแค่สบตาก็ทำให้ใจฉันมันลอยลงไป อยากเก็บยิ้มของเธออย่าให้ผู้ใด
จินดา จินดา เธอชอบฉันแล้วใช่ไหม
ไม่ ใครบอกนาย ฉันไม่มีวันชอบนายหรอกนะ
แต่อย่างน้อยเธอก็หวั่นไหว
ใครบอกนาย อย่าหลงตัวเองหน่อยเลย กลับบ้านนายไปซะ
แล้วเธอจะกลับยังไง ให้ฉันไปส่งนะ
ไม่ต้องยุ่ง ฉันรอได้
งั้น เธอเอาร่มของฉันไป
แล้วนายจะกลับยังไงล่ะ อย่าทำตัวเป็นพระเอกหน่อยเลย
เธอจะคิดแบบนั้นก็ตามใจเธอเลยนะครับ แต่ฉันกลับได้ ถ้าฉันเป็นพระเอก ก็คงเป็นพระเอกที่รักนางเอกอย่างเธอ
Oh yeah.
นายไม่มีวันได้เป็นพระเอกของฉันหรอก นายคิดที่จะเดินตากฝนกลับบ้านสินะ แต่จะให้ฉันเป็นคนบาปหรือไง ที่ทำให้นายไม่สบายน่ะ จะมาส่งฉันก็มาสิ
เธอ เธออนุญาตเหรอ เธอชอบฉันแล้วจริงๆใช่ไหม
ฮึ แล้วแต่นายจะคิด